นะ น้องเน้ทท่องกอเอ๋ยกอไก่นะกอเอ๋ย
กอไก่ขอไข่
ขอไข่ ขอไข่อะไรลูก
ไป
ขอไข่
แล้ว
ขอขวด
ของเรา
คอควาย
เข้ามา
คอคน
คุ้งขัง
คอละคัง
ข้างฝา
งองู
ง ไก่ก้า
อะไรอีก
เจ้าจาน
จอจาน
ใช้บี
แล้วก็อะไรอีกชอชิงชอชิงอะไรลูก
ปีบัง
ชอช้าง
ลิงหมี
ซอโซ่
ล่ามพี
ชอกระเชอ
ป้องไม้
อะไรลูก
โลลิ
ยอหญิงโสภาดอชดา
โสภา
อะไรลูก
เสือพัง
ตอปัตตาก
คุ้งหัง
ทอสันฐาน
เข้ามาลอง
นอเนน
ไม่มอง
ดอเด็ก
บ่มิมอง
มาม่าเรียงผิดมั้งเนี่ย
<laughs>